เอาละค่ะ
เริ่มยังคะ
เริ่มละค่ะ
เริ่มยัง
เริ่มละค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวผัดอเมริกัน แต่ของไม่ครบนะคะ เริ่มแรกก่อนมีลูกเกด
อืมซูมที่ลูกเกดลูกเกด
แล้ว ลูกเกดลูกเกดลูกเกด แล้วก็มีแฮมค่ะ
แฮมนะคะ
แฮมค่ะ เราก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า
อืม
แหมอยากโชว์เล็บแม่ค้าจังเลยอะเล็บสวย
อืม
ๆ หั่นหั่นเป็น ลูกเต๋านะคะ
อืม
เขาว่า ยี่สิบ นาทีไม่เสร็จแน่ๆเลยค่ะ
อื
เพราะมัวแต่เล่นกันอยู่
ม อืม
เสร็จแล้วเราก็รวมไปกับ อันนี้เลยค่ะ
อืม
ลูกเกด เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็มีไส้กรอก
ไส้กรอก
ต้องเป็นของ ซี พี ด้วยนะคะ
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่อร่อย เอาสักสองชิ้นก็พอค่ะ
ครับผม จ้ะ
แล้วเราก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไร บั้งให้มันสวยๆนะคะ
บังบัง ซูมมาที่บังมือบังอ่าครับบังแล้ว
นี่เลยอย่างนี้ ต้องบั้งแบบนี้นะคะ บั้งแบบอื่นไม่สวย
อืม อืม
เสร็จแล้วเราพักไว้ก่อน อันนี้เราเราเรา เรา บั้งไว้แค่นั้นนะคะไม่มีอะไร
อืม
จากนั้นนะคะเราก็เอาแฮมสองชิ้น แล้วก็ไส้กรอก สองอันนะคะ พักไว้
อืม
ถ้าอยากให้มันสวยงามตัดครึ่งค่ะ อันเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวคนกินจะอ้วน
อืม
แค่นี้ พักไว้ก่อน
ครับผม อยากจะบอกว่าตอนนี้คนกินก็อ้วนแล้วค่ะ
ต่อไป ต่อไปนะคะ เราออกมาข้างนอกกันค่ะ
ค่ะ
เตรียมของ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนออกนะคะ
อืม
ของสำคัญลืมไม่ได้เลย ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ
อืม
ในการทำ
อืม
อยากจะบอกว่า แกะไงวะ
อืม ซอสพริกนะคะ
ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศไม่ต้องเยอะนะคะ
อืม
นิดเดียวพอ
อืมขยับไม่ออกครับ
อืมพอค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
ซอสมะเขือเทศ
ครับผม
มองมองที่ถ้วยนะคะ อย่ามองหอย
อืมเข้าไปในวิดีโอหมดแล้วล่ะ
ว่าแย่จัง อย่าไปลง YouTube นะคะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาหาว่าอนาจาร
เดี๋ยว เดี๋ยวเชฟหมีตกงาน
เชฟอะไรนะ
เชฟหมี ครัวกากาก
ว่านจ๋า
จ๋า
อืม
โอ้โห
เสร็จแล้ว ต่อไปเราออกมาข้างนอกเลยค่ะ อันนี้เราพักไว้ก่อน
อืม
เริ่มแรกนะคะ ติดเตา เราจะผัดข้าวกันก่อน แป๊กแป๊กไปไหน ที่ติดเตา ที่จริงต้องมีกระเทียมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า
อือหือ
เราเป็นแม่ครัวจำเป็นค่ะ เราไม่ต้องก็ได้
อือหือ
อือฮึตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย อยากจะบอกว่า
ว่า
น้ำมันไม่มี <laughs> งานเข้าแล้วครับ น้ำมันหมดอะทำไงดีอะคะ ฮะอ้วน
จะวิ่งไปซื้อให้
ไม่ทันแล้วแหละ
เริ่มต่อครับต่อ
เริ่มแล้วยังคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ลงไปในกระทะ เล็กน้อยจริงๆนะคะ จะได้ไม่อ้วน
อือหือ
เสร็จแล้วนะคะ ใส่แฮมค่ะ กับลูกเกด ที่จริงมันจะต้องมี ที่จริงมันจะต้องมีนี่นะคะ แครอทกับถั่วลันเตานะคะ แต่ว่าวันนี้เราเป็นแม่ครัวจำเป็นค่ะ
อืมต้องถั่วลันเตาอย่างเดียวนะครับ
ไม่ ไม่ต้องนะคะ
อืมถั่วลันล้านได้ไหมครับ
ถั่วลันล้าแทน
อืมและเปิดติดไหมครับติดแล้วใช่ไหมครับ
เปิดไฟหน่อย ติดแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ผัดให้สุก สีสันเป็นไงคะ น่ากินป่ะ
อืมอย่ายกขึ้นมาใกล้ครับเขาสูบไม่อยู่ครับ แค่นี้ก็เห็นเต็มกระทะนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับกำลังผัดอยู่เลยก้องแกงก้องแกง
ได้ยินเสียงไหม เสียงน่ากินมากเลย
อืม
ถั่วลันเตาไม่มีอะค่ะ สีมันเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืมจะเห็นกางเกงเชฟแล้วก็กินขาดแล้วครับ
จะกินกางเกงเชฟด้วยใช่ไหมคะ
เชฟหันมามองกล้องหน่อยครับสู้ตายค่ะอืม
เกี่ยวอะไร นี่นะคะ โอ้โห เสียงน่ากินมาก
อืม
อือฮึพอเรารู้สึกว่าเริ่มสุกแล้ว เราเอาข้าวลงไปผัดค่ะ
อืมต้องรู้สึกว่าเริ่มสุกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มไม่สุก เราผัดไม่ได้
อืมแล้วถ้าครั้งแรกเราจะรู้ได้ไงว่ากระว่ากระทะร้อนไม่ร้อน
โอ้โห ดังขนาดนี้ร้อนไม่ร้อนไม่รู้ก็เอามือลงไปจุ่มดูได้เลยค่ะ
อ๋อครับ
มีความรู้สึกว่า
ว่า
ตะหลิวไม่เป็นใจนะคะ มันไม่เข้าพวกเลย
อ๋อ อืม
น่ากินขึ้นไหมยังคะ ยังเลยใช่ไหม
อืมขาวจั๊วะเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะ กระทะมันเล็กไปหน่อย
อืมคุณคุณว่ากระทะนี้ไว้ใช้ทอดไข่ดาวอีกแล้วนะครับ
อ๋อ ก็บอกแล้วไงคะ กระทะจำเป็น จากนั้นนะคะ เราใส่
อืม
ที่จริงมันจะต้องใส่ซีอิ๊วขาว แต่เราไม่มีเราอนุโลมใส่น้ำปลาแทน
อ่าน้ำปลานี่รู้สึกว่า
ต้องเป็นทิพรสนะคะน้ำปลาพันปีด้วย
อืม
จะใส่ลงไปเยอะใช่ไหม
จ้าจ้าใส่น้ำตาล
ไม่เป็นไรค่ะ น้ำตาลแล้วนะคะ ปรุงรสตามชอบค่ะ
อืม
เราจะใส่ชูรสหมดนี้เลยก็ได้
อืม ไม่เอาครับหัวล้าน
ต่อ
โอ้โห
แล้วเราก็ผัดต่อนะคะ
อ๋อ
ยังขาวอยู่เลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ไม่เป็นไร จากนั้นนะคะเราใส่ ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้
อือหือ
คนให้เข้ากันก่อนนะคะแต่สีไม่สวย
ครับผม นะครับดูการคนครับดูการคน
อือฮึ ใส่ลงไป
แล้วก็เทลงไปเทลงไป
แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันค่ะ
อือหือ
ที่จริงถ้ามันมีเอ่อ ถั่วลันเตานะคะสีมันจะออกมาน่ากินกว่านี้มาก
อืม
แต่เผอิญมันไม่มีอะค่ะ
ครับ
เราก็เลยต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะเลยตามเลย เป็นยังไงสีเริ่มน่ากินแล้ว
อืม
ถ้ามันมีสีเขียวหน่อยก็โอเคแล้ว ใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกุ๊กแป๊บนะคะกุ๊กไปดูนาฬิกาห้าโมงสิบเอ็ดโมง เผอิญกุ๊กต้องรีบกลับบ้านด้วยค่ะ สีสวยไหม
อ๋อ อืม
สีสวยปะคะ
สวยๆครับ
เสร็จแล้ว เราก็ ลองชิมดูหน่อย ว่าใช้ได้ไหม
เนี่ย
อือหือ จืดสนิทค่ะ
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลากินแล้วเราต้องไอ้นี่อีก ใส่ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศอีก เสร็จแล้วนะคะเราหาจานสวยๆมีไหมอ่ะอ้วน เอาอันนี้ก็ได้ โอ้ไปหมดแล้ว ปิดแก๊สก่อน
โอ้ยตกใจ
แล้วเราจะกดลงไปที่ชามนะคะใส่ให้มันสวยๆก่อน
อือหือ ระวังร้อนนะคะเชฟ
โอ้ร้อนมากเลย
เป็นห่วงเชฟค่ะ
ไม่รู้นะคะตากล้องจะกินไหวเปล่า ตากล้องลูบลูบหัวแล้วนะคะตากล้องบอกร้อน ตากล้องร้อนใช่ไหม ร้อนเปล่าคะ
ไม่ร้อน
ต่อไปคือนาทีเด็ดค่ะ
อืมนาที
เราจะต้องมาทอดแฮมกัน
อืม
เกินยี่สิบนาทียังอ่ะ
ยังครับ
ที่จริงต้องใส่ภูเขาทองพริกไทยด้วยนะคะ
อื
แต่ว่ามันไม่มีอะไรให้ให้เชฟเลยค่ะเชฟเลยต้องทำแบบจำเป็นเสร็จแล้วนะคะเรากดไว้
ม อืม อืม
กดใส่ถ้วย ที่จริงต้องมีถ้วยแบบน่ารักนะคะน่ารักน่าน่ารักนะ แต่มันไม่มีค่ะเราใช้อันนี้แทนไปก่อน เสร็จแล้ววางไว้ก่อนนะคะอยู่ตรงนี้กันนะอย่าไปไหน
จ้ะ
ไข่มันต้องสวยนะคะแต่ว่าเชฟทำไข่แตกไปแล้วอ่ะกินได้ไหมอ่ะ
ได้
อืม ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ
อืม
เราจะมาทอดไข่แตกกัน เซ็งเลยอ่ะ มันเป็นไรอ่ะ อ่า ถ่ายยังคะ ไข่แตกไปแล้วอะ
อืม
เอาใบใหม่ไหมอะ
ไม่เอาไม่เอาอันนี้แหละ
มันออกมาไม่สวยอะ
ไม่เป็นไรครับอืมไข่แตกแล้วจริงๆด้วยกลายเป็นไข่แฝดเลย
มีไปรษณีย์มาหน้าบ้านค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
บ้านก็บ้านอื่น อันนี้แต่ถ่ายยัง
ไปแล้วครับ
พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราใส่ไข่ลงไป ว้าไม่สวยเลย
ระวังกระเด็นใส่นะคะระวังกระเด็นใส่ค่ะ
ไม่สวยแล้วว่า
ไม่เป็นไรครับไข่แตก
ไม่เอาอ่ะ
เอาอันใหม่ก็ได้ไม่งั้น
เอาใบใหม่นะคะ
อือ
อันนี้ อันนี้เชฟทำไข่พังค่ะ
อือ
ไม่เอานะคะเชฟ
จ้ะ
เชฟไม่เอา
ก็ทอดไปเลยเดี๋ยวแยกไว้ต่างหาก
อือฮึ แต่ก็โอเคนะ
อือ
กินเถอะ เพราะว่าเปลืองอะ
ได้
ได้ปะคะ
ได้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 แหมเมนูทำเอง ดี ไอ วาย
ทำไมอ่ะ
ก็มือทำเองไง
สวยนะคะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
อ่า
ขนาดไข่แตกนะ
ซูมออกมาปืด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 อ่า
เรารอสักแป๊บนะคะ ให้ไข่สุก ระหว่างรอนะคะ เรามาจัดจานกันดีกว่า เราเอา เดี๋ยว
อืมแล้วจะไหม้ไหมคะ
ไม่ไหม้ค่ะ นะคะ เอาข้าวที่เราเตรียมไว้ถ้วยใหญ่นิดนึง
อืม
คว่ำลงไปค่ะ กดลงไปแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ
อืมครับผม
เสร็จแล้วเราวางไว้ก่อน เราตักไข่ขึ้นมาค่ะ
จ้ะตักไข่นะคะ
เราตักไข่ขึ้นมานะคะ ไข่ที่เราดาวแตกเมื่อกี้ค่ะ ดูดีที่สุดเลย
อืม อืม
รู้สึกว่าทำไมอ้วนปิดแก๊สเหรอคะ
ไม่ได้ปิดค่ะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เราใส่แก๊สจะหมด
นี่นะคะ เราก็วางไว้บนนี้เล
อื
ย
ม
เห็นไหม เสร็จแล้วเราพักไว้ก่อน
อือหือ
ก็ได้นะคะ
อือหือ
กิ้งไปกิ้งมาแล้วก็กิ้งไปกิ้งมา แล้วก็แฮมสองชิ้นค่ะ ใส่ลงไปเลย แม่ครัวหัวฟูไปแล้ว แม่ครัวไม่ไม่งงงงกับกระทะค่ะ กระทะบ้านนี้ แปลกๆระหว่างรอนะคะ เราไปนำไก่ทอดก่อน สองชิ้น ไก่ทอดอยู่ไหนวะ คุณจ๋าไก่ทอดอ่ะ
เจอไหม
ที่จริงมันจะต้องมีที่คีบนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอนุโลมค่ะ ที่คีบไม่มา ลาป่วย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาใส่จานค่ะ มันกระโดด
ระวังร้อนนะคะ
ไม่ร้อนค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ ตอนนี้เราวางไปก่อน นี่นะคะ ต่อไปเรามาทอดไก่ค่ะ
อืม
คนเชฟ เอ่อ
ระวังไก่กระเด็นนะคะ
ไม่กระเด็นหรอกค่ะ ไก่อันนี้นะคะ มันสุกแล้วนะคะ
อือหือ
เราก็ ทอด
อือหือระวังน้ำมัน
ให้มันแบบ น่ากิน
ระวังน้ำมัน อือหือตากล้องยังเสียวน้ำมันแทนเลยครับ
ไม่เสียวค่ะ ไม่เสียว
โอ้ย
มีสี่อันนะคะ
อือหือ
ทอดให้หมดเลย ในระหว่างรอไก่สุก เราเก็บขยะ เราเลยต้องเอาปีกไก่แทน
ไก่นิวออร์ลีนด้วย
ปีกไก่นิวโอลีนด้วย โอ้โห น่ากินมากเลย แต่ขอบอกว่า
ตากล้องก็บอกว่าอืมรู้สึกยกนานนี่หนักเหมือนกันนะครับ
หนักเหรอคะ
อืม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้กินของอร่อยแล้ว
อืม
เราให้เห็นหน้าตาคร่าวๆก่อนเสร็จค่ะ น่ากินไหม น่ากินไหม
อืมเดี๋ยวก่อนครับปรับโฟกัสก่อน
ที่จริงมันจะต้องมีถั่วลันเตาด้วยนะคะ แต่ว่าถั่วลันเตาเราหาไม่ได้ค่ะ
ปรับโฟกัสก่อน อืมจ้ะ
เราได้แต่อย่างเงี้ย กินอย่างนี้ไปก่อนนะคะ
ครับผม
สองน่อง ใส่จาน
อืม
นี่ค่ะ
มันมันเว้มไปหน่อย
มันไหน
ไม่มีไม่มีพักน้ำมัน
อ๋อ ไม่ต้องพักค่ะ
<laughs> พอเสร็จลงเลย
ถ้าเสร็จลง มันมันกระทันหันค่ะ
อืม
อ่า
อืม เอาไปวางข้างในก็ได้
แล้ว
เดี๋ยวกัน ไป
ข้าวผัดอเมริกันเสร็จแล้วค่ะ
อืม
ตากล้องเหงื่อแตกเลย
อืมตากล้องร้อน
ข้าวผัดอเมริกันเสร็จแล้วค่ะ
อืมครับผม เดี๋ยวเพิ่งไปซูมออกมา ซูมมาเห็นเห็นแม่ค้าเห็นคนทำด้วย โอเค